อ่ะก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube นะครับที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ อยู่กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ พร้อมด้วยเครื่องอัดฟาง เมสซี่หนึ่งสองสี่นะครับผม ทำการอัดฟางบริเวณนี้สิบไร่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ฟางสวยๆนะครับดินแห้งๆครับผม นี่นะครับกับเครื่องเมสซี่หนึ่งสองสี่นะครับ ใช้คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ในการลากจูง นะครับผม อ่ะ ดูฟางครับฟางสวยๆ ใหญ่ๆโตๆนะครับ นี่ครับ อัดแน่นครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ ที่จะ ซื้อฟางนะครับ ที่ต้องการฟางให้ลูกๆวัวของเรา ได้รับประทานกันนะครับ พามาชมนะครับผม ใช้เวลาในการอัดต่อหนึ่งก้อนนะครับ สามสิบสี่ สามสิบห้าวินาทีนะครับ ต่อก้อนนะครับ นี่นะครับ ไร่ในไร่หนึ่งไร่หนึ่งน่าจะได้ประมาณนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบก้อนนะครับ ห้าสิบก้อน นี่คือก้อนฟางนะครับ ที่เราอัด ฟางหนาครับ นี่ ฟางหนามากนะครับ ฟางสวยๆนะครับ ใหญ่ๆโตๆนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม